สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับณตุลก็มาที่ เอ็นมาร์คพลาซ่าครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปินะครับวันนี้อยู่ที่กรุงเทพนี่เองครับ เพราะว่าวันนี้มีงานสำคัญที่เราจะต้องอร่อยกันอีกแล้ว เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลไม้และอาหารรวมทั้งอาหารสุขภาพด้วยนะครับ แน่นอนครับ ACX Herb ก็ได้มาเปิดบูธอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะงานนี้นะครับชื่อว่างานอยู่ดีกินดีครับท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ข้างบนนี้นะครับ ว่าเป็นของดีภาคตะวันออก จัดงานตั้งแต่วันที่ 10 ครับถึงวันที่ 14 ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะไปเรื่อยเลย ยังมีเวลาที่ท่านผู้ชมมีโอกาสจะมาเดินที่ เอ็นมาร์คพลาซ่า กัน วันนี้เรามาเยี่ยมบูธของ ACX Herb ซึ่งเป็นผู้ผลิตถั่งเช่า X c o r d y แล้วก็ถั่งเช่าเงินล้านครับ รวมทั้งอีกหลายผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของเขานะฮะเรามาพบกับ ผู้จัดการทั่วไปหรือว่า GM ของที่นี่นะครับ ก็คือคุณกาหลงอดทน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ซึ่งครับน้ากาหลงนี่เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของในฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือจะดูแลในส่วนของ จัดซื้อของต่างๆเกี่ยวกับในฟาร์มดูแลทำบัญชีเงินเดือนดูแลพนักงานนะคะ
โอ้โหครับวันนี้ก็ทิ้งพนักงานมาที่ครับ
ทิ้งพนักงานมาออกบูธค่ะก็นำมาด้วยหนึ่งคน <laughs> ค่ะ
อ๋อครับครับเป็นไงบ้างครับมาออกบูธที่นี่เรามีโครงการในการใครสนับสนุนให้เอาผลไม้ในเรื่องอาหารผลิตภัณฑ์ในภาคตะวันออกเนี่ยมาออก
อันนี้เราจะได้รับการสนับสนุนจากพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะในการมาออกบูธแต่ละครั้งก็คือในการพาณิชย์จะให้เรามาออกบูธฟรี
นะฮะ ครับ โอ้โห
ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
มีอย่างนี้เลยฮะแหมดีจังเลยงั้นทุกคนก็แห่กันมาหมดสิครับเพราะว่าของดีตะวันออกนี่มีเป็นพันเป็นหมื่น
ใช่ค่ะ ก็เขาจะกำหนดว่าจังหวัดหนึ่งมาได้กี่บูธนะคะ
อ๋อ
อย่างของปราจีนเราอ่ะจะได้ทั้งหมด15บูธ
โอ้
เราก็คือเป็นหนึ่งใน15บูธที่ได้มาค่ะ
จริงๆแล้วที่สวน X c o r d y เขาเรียกฟาร์ม X c o r d y นะฟาร์มถั่งเช่านั่นดูเหมือนว่าจะเป็นสวนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของเรามีทั้งสวนผลไม้แล้วก็มีไม้ด่างแล้วก็มีสวนแคนตัสแล้วก็รวมถึงฟาร์มเห็ดถั่งเช่า
ครับ โอ้โห
เหมือนเป็นสวนผสมผสานนะคะ
ครับ ครับแล้วฟาร์มไปอยู่ในสวนได้ยังไงครับ
ก็ตอนแรกเรามีสวนก่อน
ครับ
คราวนี้เราก็มีโครงการที่จะทำเห็ดถั่งเช่าขึ้นมาเราก็เลยเอาเห็ดถั่งเช่าเข้าไปอยู่ในสวนด้วย
ในสวนเลยเอาดียังไงครับ
ค่ะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติค่ะธรรมชาติบำบัด
โอ้ ครับโอ้ธรรมชาตินะฮะถ้าหากว่าเราทำฟาร์มเห็ดแล้วถ้าเราอยู่ในที่ที่มีมลพิษ
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ดีเนาะ
ใช่มันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเห็ดอะค่ะ
โอ
เราต้องให้เขาอยู่แบบธรรมชาติ
้ อ๋อครับ
เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร
โอ้โห
ในสวนเราก็ จะไม่มีสารเคมีที่เราใช้ปลูกต้นไม้อะค่ะ ก็จะไม่ได้ฉีดยา
มีหน้าผลไม้ในปราจีนนะครับ ถึงได้ชื่อเสียงแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ อย่างที่สวนนี่ก็มีพวกทุเรียนเงาะมังคุดอะไร
มีทุเรียน มีเงาะ มีมังคุด มีกระท้อน มีลองกอง
โอ้เป็นสวนผสมผสาน
ใช่ค่ะ
นะครับมันพื้นที่กว้างมากเลยครับ ผมเคยเข้าไปเดินเยี่ยมเยียน
ประมาณ 8 ไร่ค่ะ
โอ้โหปลูกเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ทุกปีก็จะมีรายได้ที่
ใช่ค่ะ
จากพวกผลไม้พวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันดียังไงครับผลไม้ที่ปราจีนเนี่ย
ของเราก็คือจะเป็นผลไม้ที่
มีจุดเด่นยังไง
ไม่มีสารเคมีเป็นผลไม้
ไม่มี
GI แล้วก็คือเราจะเก็บผลิตภัณฑ์ที่แบบแก่เต็มที่ แล้วรสชาติเขาถึงจะอร่อยหวานจัดรสชาติเขาจะจัด
อืม อ๋อครับ ไม่เร่งขายไม่เร่งขาย
ไม่ได้เร่ง
บางที่นะครับ เอามา10-20 วันแล้วยังไม่สุกเลย
ใช่ของเราจะเพาะทุกลูกในการตัดทุเรียนน่ะค่ะ
กินไม่ได้เลย ครับ อ๋อครับ
อืม
เราก็ต้องดูด้วยใช่ไหมครับ เราต้องให้มันได้กำหนดก่อน
ค่ะ
แล้วเอาลงมาเขาว่าต้องเอาลงมาบ่มข้างล่างหน่อยจริงไหมครับ
ประมาณ 2-3 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ถึงจะอร่อยถ้าให้มันสุกบนต้นเลยนี่มันแตกออกมันไม่ดีอะฮะ
ใช่ค่ะ มันก็จะไม่หวานมาก
อืม
มันก็จะน้ำฉ่ำๆแฉะๆมันจะไม่แห้ง
ครับ
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยนะครับ เราจะได้ยินเป็นประจำว่าต้องเป็นภาคตะวันออกก็คือที่ระยองที่จันทร์ที่ตราดอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยจะได้เห็นเลยคือทุเรียนจากปราจีนเขาบอกว่าทุเรียนปราจีนเนี่ยมันดียังไงครับ
คือ ของเราอะจะไม่มีส่งออกเหมือนจังหวัดอื่นเพราะว่าของเราเป็นทุเรียนตัดคัดแก่พิเศษ
อ๋อ
ของที่อื่นก็คือเขาจะตัดแบบว่ายกต้น
อืม อืม
ก็คือเขาจะแก่ประมาณ 70-80% อาจรสชาติอาจจะไม่ได้เหมือนของเรา
โอ้โห
ของเราก็คือจะไม่ค่อยมีส่งออกก็คือจะมีคนมาซื้อหน้าฟาร์มเลยหน้าสวนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห หน้าสวนเลย
ใช่
โอ้โหเนี่ยฮะก็บอกว่าทุเรียนที่ตำบลบ้านพระที่รับที่ของคุณกาหลงตั้งอยู่เนี่ย เป็นทุเรียนที่พื้นที่ที่ปลูกทุเรียนแล้วอร่อยหอม
ใช่
หวานที่สุดจริงไหมครับ
จริงค่ะเป็นที่ปลูกเยอะที่สุดในจังหวัดปราจีนน่ะค่ะตรงหนองจวง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นแหล่งรวมผลไม้สวนผลไม้เลย
ครับ
ค่ะ
อ๋อมิน่าไงครับท่านผู้ชมที่เราจะไม่ค่อยได้ยินทุเรียนปลาจีนกันเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ออกมาขายกันไม่ถึงมือ
ใช่เพราะว่า
ส่วนมาก
พอตัดลงมาก็มีคนมาซื้อหน้าสวนแล้ว
<laughs> ครับอ๋อแล้วฤดูกาลที่ออกทุเรียนนี่เหมือนกับจังหวัดอื่นไหมครับพร้อมๆกัน
อืม เหมือนกันค่ะคล้ายๆพร้อมๆกัน
งั้นต้องรีบไปจองนะครับเพราะเขาบอกทุเรียนจะออกและรีบไปปราจีนเลย
ถ้าช่วงนี้ก็น่าจะถ้าสิ้นเดือนนี้น่าจะหมดแล้วไม่มีแล้วของปราจีน
อ้าวแต่งั้น
แต่ช่วงนี้ยังพอทัน
ยังพอรีบจะได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นก็มีโอกาสก็มาที่ เอ็นมาร์คพลาซ่า ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปินะครับ มาที่ชั้นหนึ่งเลยครับ มาที่ ที่ตรงบูธของฟาร์มเห็ดถั่งเช่าเอเซเคิร์ฟนะครับ แล้วก็มาคุยกับนักหลง
ค่ะ
ว่าจะจองทุเรียนยังไงซื้อยังไง ของอร่อยต้องทุเรียนปราจีนแท้ครับเพราะเขาพูดกันอย่างนั้นใช่ไหมครับผมดีได้ฟังชัดๆกับหูตัวเองนะครับอันนี้วันนี้ก็สนใจว่าเรามาออกบูธอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาเดินจับจ่ายซื้อของไหมครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้
อ๋อ ก็คือได้รับความสนใจคือผู้บริโภคส่วนใหญ่จะสนใจเป็นน้ำถั่งเช่า
อ๋อไหนครับน้ำถั่งเช่านี่ท่านผู้ชมครับ
ก็คือ
ลองชิมไหมครับมีโอกาส
ได้ค่ะ เป็นน้ำ
แต่ผมวันนี้ไม่ชิมแล้วนะครับ
<laughs> เป็นน้ำถั่งเช่าที่เป็นให้มีต้นให้ด้วย
ชิมแล้ว โอ
แล้วก็คือราคาจับต้องได้
้ ครับ10 บาท <laughs> โอ้โห
10 บาทค่ะก็คือวันนี้คือราคาพิเศษเลยปกติเราจะขายขวดละ20
ครับ
อันนี้เราเอามาคือ10 บาทเลยเฉพาะในงานนี้
จริงๆแล้วมันก็หาซื้อยากด้วยแหละต่อให้ขวดละเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเห็น
เพราะว่าจะใช่ จะไม่มีใครทำขายเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเลย
อืมครับ
เราก็จะเป็นน้ำถั่งเช่าผสมหญ้าหวานบ้างใบเตยบ้างแล้วแต่
ครับ
ก็คือสามารถดัดแปลงได้หรือว่าจะไปใส่เป็นชามะนาวเพิ่มใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วแต่ลูกค้า
โอ้โหครับ เป็นโอกาสที่เรียกว่าถ้าท่านดั้นด้นมาถึงที่ เอ็นมาร์คพลาซ่า ที่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปินะครับในชั้นหนึ่งและมาที่บูธของ เอเซกเฮิร์บนะครับท่านก็จะได้ชิมน้ำถั่งเช่าในราคาถูกที่สุด
ใช่ ใช่
10 บาทแล้วมันก็หาไม่ได้ด้วยคุ้มนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มาเถอะครับมาแล้วคุ้มมากๆเลยนะครับนี่เรามาดูนี่นะครับช่วยอธิบายแต่ละอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะมีตัวกาแฟ
มีอะไรมั่ง
นะคะ
ดียังไงฮะกาแฟนี่
อันนี้กาแฟเราจะเป็นผสมถั่งเช่าเยอะที่สุด
อืม
นะคะณตอนนี้ก็คือเราจะผสม700มิลลิกรัมต่อ1ซอง
ใช่ใช่ อ๋อโอ้โหอย่างนี้มันก็เท่ากับ
ค่ะ เท่ากับเยอะกว่า1เม็ดแคปซูลแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ครับเขาบอกว่าให้กินวันละแคปซูลหรือ2แคปซูลถ้าเราทานกาแฟซองหนึ่งก็ไม่ต้องแล้ว
ใช่ ก็ ค่ะ
นะฮะก็ถือว่ามันเป็นมันก็เข้ากับ1 แคปซูลแล้วล่ะ
อืม ใช่มันจะครอบคลุมแล้วอันเนี้ย
แน่ใจว่าใส่700มิลลิกรัมเลยเหรอครับ
แน่ใจเลยค่ะเพราะว่าใส่เอง
ครับอ๋อครับครับเขาดูควบคุมเองทำเองนะนี่ครับมาจากฟาร์มแท้ๆเลยท่านผู้ชมครับซื้อทั้งทีต้องซื้ออย่างนี้
เราทำเอง ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะไม่มีการหลอกลวงเอาแคปซูลไปแล้วใส่ประมาณ100มิลลิกรัม
ใช่
<laughs> ที่เหลือเป็นแป้ง
ค่ะ
ไม่มีอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็เราก็จะมีตัวแคปซูล
ครับอ๋อ
ใช่ค่ะแต่อันนี้จะตีแบรนด์เป็นยี่ห้อ Global Cordy ก็คือมีทั้งหมด30แคปซูล
ครับ อืม
นะคะอันนี้เป็นราคาที่จับต้องได้299
เหรอครับ
แต่มาในงานเราซื้อ2แถม1ค่ะ
ซื้อ2แถม1ด้วยแหมมาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ของดีถ้าไม่ดีเขาไม่ทำลงทุนทำฟาร์มเนี่ยเป็นล้านล้าน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านแล้วจะมายอมเสียชื่อเสียงคนไปกินปั๊บไม่ได้ผลเสียชื่อเสียงก็ต้องเลิกไปแต่
อันนี้ของเราแบบเป็นถั่งเช่าแท้ล้วนๆไม่มีส่วนผสมของอย่างอื่น
ฟาร์มมาเองนะครับท่านผู้ชมครับฟาร์มมาเองนะฮะจดไว้เลยครับ
อืม
เอ็นมาร์คพลาซ่าตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิชั้น1ถึงวันที่14นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับที่กินได้เดือนหนึ่ง
ค่ะ
200 กว่าบาท
299ค่ะซื้อ2แถม1เลยค่ะ
โอ้โห ซื้อ2แถม1อีกต่างหากเฉพาะในงานนี้โอ้โหครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ้าวแล้วนี่อะไรล่ะครับหรือเหมือนอ้าว
อันนี้จะเป็น ตัวชาค่ะอันนี้จะชงกินแบบร้อนนะคะอันนี้จะเป็นแบบเย็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อน้ำเป็นแบบเย็น
ใช่ข้างในก็จะมี10ซอง
10 ซอง
จะเป็นถั่งเช่าอบแห้ง
ครับแท้ไหมครับแท้หมดเลย
แท้เลยค่ะ
ครับ
เราจะเก็บต้นถั่งเช่าสดมาแล้วตากแล้วก็อบ
อ๋อ โอ้โห
แล้วก็มาซีลใส่ซองมีทั้งหมด10ซอง ค่ะ
ฟาร์มถั่งเช่าทำเอง
ทำเองค่ะ
ครับนี่แหละครับเห็นไหมครับชื่อว่า Healthy Cordy
ค่ะ
นะครับโอ้เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้กล่องละ390
จับต้องได้เนาะ
จับต้องได้ค่ะ
โอ้โห
ซองแล้วซองหนึ่งก็สามารถชงได้2แก้วแก้วหนึ่งเติมน้ำได้3ครั้ง
ครับ ครับ โอ้โหอย่างนี้ท่านผู้ชมครับถ้ามีเพื่อนหรือใครๆที่มาเยี่ยมบ้านเราเนี่ยท่านผู้ชมแล้วทำชาถั่งเช่าให้แล้วบอกเนี่ยชาถั่งเช่ากินไหมรับรองกินทุกคนนะครับแล้วก็จะชื่นชมเราว่ามาเยี่ยมบ้านนี้แล้วมันมีของแปลกนะเวลาผมไปหาใครเขาเอาชามาให้นี่ชื่นใจมากแต่นี่ไม่ใช่ชาธรรมดาจะเป็นชาเห็ดถั่งเช่าแท้
ใช่ ใช่
100% นะครับ
ค่ะ
สุขภาพดีครับท่านผู้ชมทานเถอะ
เพราะว่าถั่งเช่าจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีแล้วก็ถ้าเลือดไหลเวียนดีอย่างอื่นมันก็ดีไปด้วย
ถูกต้องเลือดดีอะไรอะไรมันก็ด
ค่ะ ใช่
ี
นอนหลับลึกมาตื่นมาไม่เพลียค่ะอันนี้คือช่วยได้
ครับ
ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสนะครับทานเถอะครับเชื่อผมรับรองว่ากินดีกว่าไม่กินเอางี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าให้มันซื้อไปบางเจ้าเนี่ยไม่ดีก็ให้มันก็เท่าเดิมใช่ไหมไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วที่กินเสียเงินไปแล้วเป็นหลอกลวงข้างในไม่ใช่ของจริง
ใช่ สมัยก่อนราคาเราไม่สามารถจับต้องได้คือค่อนข้างแพงแต่ตอนนี้คือเราทำเอง
ใช่ ใช่ ฮะ
ราคาเราก็เลยสามารถแบบว่าให้ราคาที่สามารถทุกคนเข้าถึงซื้อได้
ครับ
อืม
ภูมิใจมากครับท่านผู้ชมครับที่นักวิจัยไทยอย่างคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็คุณรัฐพลทรัพย์เจริญนะฮะทั้งคุณเอกและคุณอามนะ
ค่ะ
และคุณน้าก็ดูแลอย่างละเอียดแล้วมาขายเองด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับการแนะนำอ่ะอย่าคิดว่าเป็นกำไรคิดว่าเป็นอะไรเลย
ค่ะ ใช่
คิดว่าไม่จำเป็นต้องมีกำไรแล้วเพราะฟาร์มเป็นของเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> มันแนะนำกันท่านผู้ชมครับ
เหมือน เหมือนเรามาโปรโมต
โปรโมท
ให้ทุกคนได้รู้จักแบรนด์นี้ราคาแบบจับต้องได้ของเราข่องแท้ไม่ได้หลอกลวงคือเรามาจากฟาร์มจริงๆค่ะ
ใช ครับบางท่านอาจจะไม่ได้ดูแต่ต้นช่วยบอกราคามาแต่ละอย่างก่อนกาแฟเท่าไหร่ครับ
เริ่มที่กาแฟ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
อ๋อลืมอันนี้
โอ้โหน้องน้องน้องน่ารัก
อัน อันนี้เป็นสบู่ผสมถั่งเช่าเหมือนกัน
มีด้วยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว เขาเคยให้ผมไปลอง
อา
นะให้ไปลองท่านผู้ชมครับก้อนเท่านี้นะครับหน้าเนี่ยที่เป็นเม็ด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 แล้วก็มีฝ้าหนาๆเนี่ยจางเลย
หน้ากระจ่างใส
กระจ่างใสจริงๆ
กระชับรูขุมขน นะคะ
ครับไม่ดีไม่วิจัยออกมาท่านผู้ชมครับไม่มีการหลอกถ้าไม่ดีไม่วิจัย
ราคา90 บาทค่ะ
90 บาทเท่านั้นนะฮะเวลาซื้อเดี๋ยวนี้ก้อนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า60 70 80 90 บางก้อน100
ใช่ใช่
กว่า
ค่ะ
นี่90เท่านั้นเองอ่ะ
ค่ะผสมถั่งเช่าด้วย
เห็นไหมครับ ไม่ดีใครเขาจะทำใช่ไหมฮะคิดแค่นี้แล้วกันมันเสียเวลาแล้วมันก็หมดความเชื่อถือ
ค่ะ
อันนี้มั่นใจแล้วใช่ไหมครับว่าดี
มั่นใจแล้วค่ะ
คุณน้าใช้ไหมครับโอ้โหใสมากเลยนะครับ
ใช้ค่ะ ใช้
โอ้โห
ใช้นี่ล้างหน้าตลอดเลย
ชมครับก็ขอให้ท่านผู้ชมมาคุ้มมากเลยครับเอ็นมาร์คพลาซ่าตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิบูธของ ACX Herb นะครับอยู่ที่ชั้น1นะฮะ
บูธที่32ค่ะ
อยู่ที่อะไรนะฮะ
บูธที่32
ถามเขาก็ได้เนาะว่าบูธ32อยู่ตรงไหนนะครับมาง่ายจอดรถชั้นล่างปั๊บเดินตรงมาเลยไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไม่ต้องอะไรเลยเข้ามานะครับนี่ครับอ่ะราคาอันนี้เท่าไหร่กาแฟ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นมาได้เลย อันนี้299ค่ะ
299 99และอันนี้
ค่ะ อันนี้ก็299แต่ซื้อ3กล่องแถม1กล่องซื้อ2แถม1ค่ะ
อ๋อซื้อ2แถม 1แล้วอันนี้
อ่าค่ะ อันนี้390ค่ะเป็นชาค่ะ
เป็นชาครับ390คุ้มซองละตกเท่าไหร่นะฮะ
อ่า
39 บาท
ใช่ค่ะ
40 บาทอ่ะท่านผู้ชมให้ไปเถอะข้าวจานหนึ่งแต่นี่คือถั่งเช่า
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เป็นดอกลำดวนปากซอยนะเป็นถั่งเช่าแท้ๆนะครับกว่าจะวิจัยกว่าจะอะไรกันมาได้อย่างเงี้ย
ใช่
ประโยชน์มากมายเหลือเกินนะทางช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์ของเราก็นำเสนออยู่ทุกวันแล้วครับท่านผู้ชมครับและซื้อได้ในราคาของงานนี่มันจะพิเศษจริงๆใช่ไหมครับราคาค่อนข้างถูกหน่อยแล้วนั่นมองไปไกลๆเป็นอะไรครับนั่น
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เราได้นำผลิตภัณฑ์ใน
ในสวน
สวนในฟาร์มมาด้วย
ในฟาร์มนะครับ
นะคะก็จะเป็นแคนตัสไม้ด่าง
อ๋อ นี่ไม้ด่างเหรอฮะ
นี่ไม้ด่างค่ะ
โอ้โหครับคุณเอกสิทธิ์นะฮะเจ้าของฟาร์มนี่ชอบเล่นไม้ด่างท่านผู้ชมตอนนี้ว่างจากการทำฟาร์มมีผู้ช่วยอะไรเยอะแยะแล้วเอาไม้ด่างมา
เนี่ยค่ะอันนี้
เอามาขายมาแนะนำกัน
เงินไหลมาด่างขาวอันนี้ราคาพิเศษด้วย
ครับเนี่ยครับท่านผู้ชมมาซื้อกันนี่สวยนะต้นเล็กๆเดี๋ยวมันจะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยต้นละต้นเนี่ยมีลีลาทั้งนั้นนี่ก็ข
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อบมีลายแหมผมมันไม่ค่อยรู้จักอ้าวนี่แคคตัส
นี่ อันนี้ห่อเงินห่อทอง
ครับ โอ้ โหเนี่ยเห็นไหมฮะเอาไปห่อเงินห่อทองที่บ้านท่านผู้ชมไหมครับ
ใช่เป็นไม้มงคล
เหรอฮะโอ้โหอันนี้มันต้องไปเลี้ยงยากไหมครับเนี่ย
ค่ะ ไม่ยากค่ะรดน้ำแค่วันละครั้ง
อ๋อแค่นั้นเอง
ค่ะ
ตั้งโต๊ะทำงานอะไรได้หมดเลย
ได้ค่ะ
โชว์ใครมาเห็นก็ชอบนะฮะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นออมชมพู
ผมว่าเนี่ยถ้าซื้อแบบนี้ไปหาซื้อมีขายไม่ยากอะที่ตั้งนะฮะแล้วก็ตั้งเนาะตั้งต้นไม้ที่
ค่ะ นี่ อันนี้แคนตัส
แคคตัสครับก็คือกระบองเพชรนั่นเอง
ค่ะ
ของคุณแม่ใช่ไหมฮะ
ของคุณแม่ค่ะคุณนภัสรัตน์อดทน
ของคุณสวน ครูทองใบ
ใช่ค่ะ
นะฮะสวนครูทองใบณพัทรัตน์อดทนนะฮะครับ
ค่ะ สามารถมาหาชมได้มีหลากหลายค่ะด้านในก็มีด้านนู้นก็มี
นี่ครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมมาเที่ยวเองแล้วก็ชมเองดีกว่าเพราะว่ายังมีอีกมากมายนะครับวันนี้ก็ฝากกันไว้ก่อนว่าท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับมาเที่ยวกรุงเทพนะครับมาเที่ยวแล้วก็เลี้ยวมาทางถนนลาดพร้าวมาสุดทางเลยมาที่ เอ็นมาร์คพลาซ่า นะครับตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปิ
ค่ะ
เห็นโลโก้ของแมคโคร
ค่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่ค่ะ
ก็มองซ้ายแล้วล่ะครับเราก็เจอเลยเข้ามาเลี้ยวจอดที่จอดดีนะรปภ.เก่งมากเลยแนะนำหาที่จอดให้น่ารักมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จอดไปเถอะแล้วเข้ามาเดินเข้ามาเลยไม่ต้องขึ้นบันไดไม่ต้องบันได
ไม่ต้องเลยค่ะ
ซื้อ ผลิตภัณฑ์ของ ACX Herb ครับผลิตภัณฑ์ของปราจีนบุรีซึ่งเป็นอยู่ดีกินดีภาคตะวันออกในงานนี้นะครับแล้วทางเขาจะมีจัดอีกไหมครับนอกจากงานนี้เกิดไม่ทัน
ใช่ ค่ะ ถ้ามาไม่ทันเดี๋ยวเราจะมีอีก2ที่ก็คือในวันที่
ครับ
24 ถึง 28 ที่ ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ค่ะแล้วก็วันที่1 ถึง 5ที่น่าจะประมาณโลตัสอยุธยาค่ะ
โอ้โหครับช่วงนี้บุกหนัก <laughs> เพราะว่าผู้ชมสนใจครับผู้สนใจเรื่องถั่งเช่ากำลังเป็นกระแสเป็นความดังมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
รับประทานกันแล้วมีสุขภาพดีกันเราก็ต้องรีบฉวยโอกาสตอนที่คนรู้คุณภาพ
ใช่ค่ะ
รู้ว่าถั่งเช่าดี
ค่ะ
เราออกไปเลยครับไปลุยไปบุกแต่ราคาของเราไม่แพงเพราะเราเป็นฟาร์มเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปขายเองนะครับโดยคุณกาหลงนะคุณนักกาหลงก็จะไปตะเวน
ค่ะ
นะฮะทั่วไปเลยนะครับเพื่อที่จะรู้จักพบปะกับทุกท่านสงสัยอะไรเกี่ยวกับถั่งเช่าถามนักการหลงได้หมด
ได้ค่ะ
นะครับแต่ว่าทำไมมาจีบได้ไหมฮะมาจีบ
อ๋อไม่ได้ค่ะ
อ้าว
คืออยู่เลี้ยงหลานอยู่
<laughs> นึกว่ามาจีบแล้วจะซื้อถูกขึ้นไม่เลยฮะ
ไม่
แหมกำลังจะบอกว่าถ้าไม่ง่ายก็มาจีบซะจะได้ซื้องานในราคาพิเศษขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับครับแต่คุณน้าไม่สนใจแล้วคุณน้า
ไม่ค่ะทำงานดีกว่าเลี้ยงหลานดีกว่า
เลี้ยงหลาน แล้วก็ทำงานดีกว่านะครับแค่คุมคนในฟาร์มก็เยอะแหละต้องมาคุมแฟนอีกลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่เป็นไรมานะครับเอาเรื่องราวของสุขภาพดีกว่าตอนนี้นะครับต่อไปสังคมผู้สูงอายุมันจะมีขึ้นอายุมากขึ้นทุกทีท่านผู้ชมไม่ป้องกันตัวเองเอาไว้ไม่กินถั่งเช่าเอาไว้วันหนึ่งมันจะป่วยขึ้นมาแล้วจะเสียใจ
ค่ะ ก็คือถ้าป่วยอะบางทีเรากินอะก็ไม่ทันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องกินตอนที่เราแข็งแรงมันจะได้ให้เราแข็งแรงยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหใช่เลยครับนอกจากมาชมผลิตภัณฑ์ของเอเชียเคิร์ฟแล้วก็ยังได้ชมผลิตภัณฑ์ของ5จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ
อืม มีปราจีนบุรีนครนายกสระแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราด
อ๋อครับปราจีนบุรีที่อันดับหนึ่งของเราเลยจำเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอ็นมาร์คพลาซ่าตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิครับก็ไม่รบกวนเวลาของคุณอาการหลงอดทนแล้วที่จะได้คอยแนะนำผู้ซื้อทั้งหลายนะครับผู้สนใจมาซื้อนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่เขาเปิดงานออกบูธเราได้ราคาพิเศษท่านผู้ชมได้ส่วนลดได้อะไรถ้าท่านผู้ชมไม่มาเนี่ยเสียดายมากนะครับเรามาสั่งจองทางออนไลน์เราก็สั่งได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาในบูธทันนะมาถามมาคุยกับตัวจริงๆเขาเลยสงสัยอะไรเกี่ยวกับฟาร์มเกี่ยวกับถั่งเช่าคุยกันได้และคุณน้าเนี่ยอยู่คลุกคลีมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะตอบได้ทุกอย่างครับแล้วราคาพิเศษครับท่านผู้ชมครับเงินนะมันไม่ออกจากกระเป๋าเต็มที่มันภูมิใจ
ค่ะ
มันได้ส่วนลดมันได้ของแถมอะไรเงี้ยเป็นราคาพิเศษไปครับขอบพระคุณคุณน้าการหลงอดทนมากนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราท่านผู้ชมมานะครับเอ็นมาร์คพลาซ่าตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิครับสำหรับอีก10วันเราพบกันที่ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
ศาลากลาง
ใช่ค่ะ
นะครับอีก10วันครับหลังจากงานเลิก ถ้างานเลิกอยู่ไม่ทันท่านต้องขับไปชลบุรีนะ <laughs> ไปซื้อที่นั่นมีส่วนลดอะไรกันแบบนี้ไหมครับ
<chuckles> ได้ค่ะ มีเหมือนเดิมค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นที่ไหนก็ได้ แล้วก็ปลายเดือนก็มีอีกนะครับแต่วันนี้ถึงวันที่10มาที่เอ็นมาร์คถึง14นะ10เมื่อวานนี้ถึงวันที่14เอ็นมาร์คพลาซ่าตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณมากครับคุณนาครับ
14 ค่ะ
ผมกัปตันเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญ เจ้าของผลิตภัณฑ์เห็ดถั่งเช่าเอ็กคอดี้ครับ เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์เห็ดถั่งเช่ามีขายกันมาก จนเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดี ดังนั้นผมจะขอแนะนำวิธีการเลือกซื้อถั่งเช่า วิธีที่ดีที่สุดก่อนตัดสินใจ สิ่งที่ต้องดูเป็นอันดับแรก ถั่งเช่าที่ดีต้องมีที่มาที่ไป มีฟาร์มเพาะเลี้ยงเป็นของตัวเอง มีขั้นตอนกระบวนการผลิตที่สามารถเข้าไปดูได้ 2. ต้องดูมาตรฐานการผลิตที่ได้รับรอง มีอย.มีฮาลาล มี GMP มี GAP มีออร์แกนิก และมาตรฐาน ISO 9001 2015 รับรอง 3. ต้องดูใบตรวจสารออกฤทธิ์ว่ามีเท่าไหร่ แต่ละเจ้าหรือแต่ละยี่ห้อจะมีสารออกฤทธิ์ไม่เท่ากัน 4. ต้องดูใบตรวจสารปนเปื้อนโลหะหนัก เช่น ตะกั่ว ปรอท ดีบุก สารหนู ทองแดง สังกะสี ผมเชื่อว่าถั่งเช่าที่มีขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ดี คุณภาพที่ดี ยังไงก็ช่วยร่างกายได้แน่นอนครับ
เห็ดถั่งเช่าแคปซูล X c o r d y เห็ดถั่งเช่าแท้100%ผลิตจากฟาร์มครบวงจรโดยคนไทย ในขั้นตอนการผลิตพิถีพิถันให้เห็ดถั่งเช่ารักษาคุณภาพ แล้วนำมาวิจัยแยกแยะ จนมั่นใจว่าถั่งเช่า X c o r d y มีคุณภาพสมชื่อ ราชาแห่งสมุนไพร